สวัสดีครับ พบกับลุงตุล ตุลชัยธรรมดุษฎีในรายการโย่เกษตร Amazing รายการที่จะพาทุกท่านไปรับแรงบันดาลใจจากวัยเก๋าทั่วประเทศ เพื่อที่จะส่งต่อคุณค่าความรู้และประสบการณ์ ให้กับผู้สูงวัยที่สนใจด้านการเกษตร ในแบบฉบับของรู้เพื่อเข้าใจสังคมสูงวัยโย่เกษตร Amazing ถ้าพูดถึงคุณหมอหรือพยาบาลทุกท่านคงนึกถึงวิชาชีพที่ดูแลรักษาคนไข้อยู่ในโรงพยาบาล ที่ทำงานเต็มไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวกับโรคภัยตามโรคตามอาการที่คนไข้มารับการรักษา วันนี้เรามาพบผู้หญิงที่เป็นคุณหมอที่ทำให้ภาพความคิดของเราเปลี่ยนไปจากสิ่งที่คิดไว้ในทันที เมื่อความเป็นหมอคือผู้รักษาชีวิตผู้คนให้รอดตายจากความจน รอดตายจากความไม่รู้และภัยพิบัติในโรงพยาบาลที่มีชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเราจะเล่านิทานเราต้องประจักษ์ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะทำได้จริงก็คือต้องทำต้นแบบ
อื
แล้วหมอก็เริ่มทำที่นี่สิบสี่ปีเต็มละงั้นสิบกว่าปีเนี่ยหมอก็เกิดแนวคิดในสมองของหมอว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำที่ชิ้นเนี้ยให้เราอะอยู่ได้อยู่รอดแล้วหมอก็เตรียมว่าเฮ้ยถ้าเราจะรอดปัจจัยสี่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
ม ครับ
หมอต้องพร้อมอยู่ในที่นี้พอควร
อืมอืม
เช่นถ้าเกิดระเบิดสงครามโลกครั้งที่สามปุ้ม
ใช่ใช่
โอเคไม่มีรายได้แต่หมออยู่กับบ้านแล้วหมอพอจะเก็บเผือกเก็บมันกิน
เออ ครับครับ
สมุนไพรหมอก็ไปเด็ดใบไม้ของหมอมาต้มกินใช่ไหมคะก็ไม่ต้องป่วย
อ๋อไม่มีใคร น้อยคนที่เตรียมแบบนี้ไว้แต่จริงๆมันน่าสนใจมาก
ค่ะแล้วหมอ คือหมอบรรยายเองแล้วทำให้เกิดแนวคิดด้วยเพราะอาจจะเป็นเพราะเป็นทหารแล้วบังเอิญได้ยินคำว่า
เออ ครับครับ อืม
non traditional threat ที่เขาคุยกันแล้วหมอมาค้นเอาเองว่ามันอะไรบ้าง
อืม ครับครับ
พอเราค้นกระแสโรคเราก็รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมคะทุกอย่างมันเป็นสมมุติทั้งนั้น
อื้อหือถ้าเปรียบสถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับคุณหมอจะเชี่ยวชาญในด้านรักษาโรคอะไรครับ
โรคทางใจ
ฮะ
เพราะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใจเขาอะไม่มีความสุข มีความทุกข์ด้วยเรื่องต่างๆ ลูกเต้าเงินทอง พอใจมันทุกข์แล้วอะกายมันก็เลยพลอยป่วยไปเรื่อยจริงๆ
อื
ทีนี้เวลาใครมาที่บ้านของคุณหมอเนี่ย
ม ครับ
คุณหมอก็จะพาเขาเดินดูให้มันแบบให้เขารู้สึกว่าเราเบิกบานก่อน พอเราเบิกบานเราก็บอกเราปลูกไอ้นั่นไอ้นี่
อา ครับ
พอเขาฟังไปแล้วเขาก็เพลินใช่ไหมฮะความจริงใจเขาก็ถูกเราเหนี่ยวนำให้รู้สึกสนุกตาม
ครับ อืม รู้สึกเพลิดเพลินสนุกแล้วล่ะ
อ่า แล้วจากนั้นเขาก็อ๋อเหรอปลูกอย่างนี้แล้วบอกอืมมันก็ไม่ค่อยได้เงินหรอกนะ แต่มันมีความสุขนะ แล้วมีอาหารกินนะแล้วก็มียานะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังได้แบ่งปันนะ
จิตใจเขาก็จะสบายขึ้น
ใช่พอเขาจิตใจสบายเขาก็เริ่มเปิดหูฟัง
เมื่อเขา ใช่ อา
เออแล้วเราต้องทำยังไงคุณหมอ
<chuckles>
ก็ทุกคนมักจะมีที่ดินทั้งนั้นแต่เราอะ
ครับ
ทำเกษตรเชิงเดี่ยว
อืม
ใช่ไหมเราเลยทุกข์กัน เพราะว่าเกษตรเชิงเดี่ยวมันจะมีเรื่องของปัจจัยการผลิตใช่ไหมปุ๋ยยาอะไรก็ไม่รู้
ใช่
แล้วก็ราคาที่ถูกกดเราก็จะทุกข์มาเนี่ยนะคะร้อยคนเนี่ยแปดเก้าสิบคนเป็นแบบที่หมอพูดหมดเลย
โอ้โฮ
เขาก็มีใจที่ทุกข์
ครับ
แต่เขาก็อยากพยายามหาคำตอบเขาจึงได้มาใช่ไหมคะแต่พอเขาฟังหมอพูดแล้วทุกคนรู้สึกฮึกเหิม
อืม ครับ
เออจริงนะ ไม่ต้องเอารวยก็ได้ แล้วบอกอย่าอย่าไปคิดทำเกษตรให้รวยนะคะ
ใช่ๆ
ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเราจะวิ่งตามไม่มีความสุข
ใช
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้จักตัวเองแล้วเราก็เออมีอาหารกิน
่
มียารักษาตัวเองแบบง่ายๆ มีเพื่อนฝูง
ครับ
แล้วก็มีแบ่งปันกัน
ครับ
หมอก็เลยว่าจริงๆแล้วสถานที่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นรักษาทางใจมากกว่า
อืม การเป็นคุณหมอเพื่อรักษาคนนั้นว่ายากแล้ว การเป็นทั้งคุณหมอทั้งทหารในคนเดียวกันก็ยากยิ่ง และเมื่อสองอาชีพมาจบลงที่การทำเกษตรที่ไม่ใช่เพื่อเลี้ยงตน แต่เพื่อช่วยคนให้ตื่นรู้ อิ่มท้อง สร้างความมั่นคงทางอาหาร ก็เป็นสิ่งที่คนธรรมดาอย่างผมต้องทึ่ง และมหัศจรรย์วิถีชีวิตของผู้หญิงคนนี้ คุณหมอสุมล นาคเฉลิมครับ
เนี่ยค่ะ ที่หมอจะให้ดู
ครับ
หนุมานประสานกาย
อ๋อ
ชื่อมันเนี่ยลุงเกษตรคิดดูหนุมาน
ว่าใช่
หนุมานชาญสมรนี่แสดงว่าต้องมีแรงดีใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
มีอิทธิฤทธิ์ในการประสานเชื่อมโยงซ่อมแซมร่างกายของเราได้หลายมากเลยสรุปว่า
ใช่
ถามหมอสมุนไพรบางคนเขาจะบอกว่าครอบจักรวาลมาเด็ดทีหมอก็เด็ดห้าหกเม็ด
ครับครับ
ห้าหกเม็ดเพราะเรากินไม่ได้กินเผ็ดมากใช่ไหมคะก็เลยไม่ต้องปลูกเยอะหรอกสองต้นสามต้นก็พอ
ครับ อืม อ๋อ
อันนี้คือสิงหโมลา
โอ้โฮ
สิงหโมลาเนี่ยพื้นถิ่นของมันจะอยู่แถวจันทบุรีระยองที่ชายทะเลยายก็บอกว่ากินแล้วกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นมันยืดหยุ่นดีมันไม่ตึง
โอ้งั้นก็เหมาะแก่ผู้สูงวัยสิครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้ก็คือคนสูงวัยก็จะกิน
ครับ เลิก เลิกนวดแล้ว ไม่ต้องไปนวด <chuckles> กิน
เขาก็เลยเรียกว่ายาอายุวัฒนะตัวหนึ่งเมื่อกี้หมอบอกว่าตัวนี้ก็ยาอายุวัฒนะ
อ๋อครับ ครับ
ตัวนี้ก็ยาอายุวัฒนะ
ครับ
ก็คือความหมายคือมันดูแลได้หลายระบบกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นเลือดไหลเวียน
โอ้โฮครับ
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าว่านน้ำเง่ามันก็จะเป็นยารักษาหลายโรคมากมันจะออกมาทางกระดูกกล้ามเนื้อระบบเลือดหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ใบหอมจริงๆครับ
ใช่ค่ะหอมค่ะสูงอายุเนี่ยเราปลูกอะไรพวกนี้ในกระถางก็ได้แล้วเราก็ต้มเป็นน้ำชาดื่ม
อืม ครับ
มันจะไม่ต้องกลัวว่าโดสขนาดสูงเกินอันตรายมีไหม
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้ที่หมอปลูกอยู่เนี่ยไม่พบความเป็นพิษ
อ๋อ
ทำนองนี้เพราะฉะนั้น
ครับงั้นเดี๋ยวดื่มได้
ไอ้แค่ที่เราเอามาทำเนี่ยสบายมากค่ะงานวิจัยรับรองอย่างเงี้ยค่ะค่ะเดี๋ยวจะทำน้ำดื่มให้ทานนะคะ
อือ หอมจริงหอมจริงครับ คุณหมอเปรียบเทียบชีวิตก่อนและหลังเกษียณสิครับ ว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไหม
พอเกษียณ
ครับ
ไอ้งานประจำมันก็หมดไป
หมดไป
เวลาก็เหลือเพิ่มขึ้น
อา
ไอ้งานที่คนเชิญเราไปบรรยายมันก็ลดน้อยน้อยน้อยลงไปธรรมชาติใช่ไหมคะเพราะเขารู้ว่าเราอยู่ไกลแล้ว
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกๆวันหลังเกษียณมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมคือยังคงทำงานก็คือทุกๆวันตื่นขึ้นมาเราจะต้องแบบทำให้ตัวเราเองเนี่ยรีบทำป่าสวนป่าอาหารของเราเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้พอเราทำคนเดียวสมมติเราอยู่คนเดียวใช่ไหมเราลงไปทำคนเดียวเพื่อเดินดูปัญหาจากนั้นเราก็วางแผนว่างั้นจ้างคนงานมารอบนี้สักสามคนหรือสี่คน
ครับ อา ครับ ครับ
ก็โทรศัพท์เรียกมา
อา
แล้วพอสมควรแก่เวลาก็ให้เขากลับ
อืม
อ่าแล้วเราก็อยู่คนเดียว
ครับ
ทำงานเล็กๆน้อยๆเช่นขยายพันธุ์พืชพวกเพาะเมล็ด
อืมอืม
เอ่อเสียบกิ่งตอนกิ่งอันนี้ทำคนเดียว
อ๋อ แล้วอย่างผมอายุสักขนาดจะ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ยนะครับคุณหมอ ตอนนี้มันสนใจเกษตร แต่ว่ามันยังมีงานอื่นที่ต้องทำอยู่อย่างเงี้ยครับคุณหมอครับ ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลมาทำจริงๆ อย่างที่คุณหมอเล่ามาเนี่ย จะทำยังไงดีครับ
มันต้องดูว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยเราต้องการพืชอะไร
อืม
อ่าลุงเกษตรต้องการพืชอาหาร
อืม
ต้องการพืชยาใช่ไหมฮะสนใจอยากมีสุขภาพดี
อืมใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
งั้นปลูกพืชอาหารก็ดูซิว่าตัวเองอ่ะไม่มีเวลาปลูกอะไรดีเนาะคุณหมอก็จะเสนอสมมุตินะว่าลุงตุลมีที่พอสมควร
ครับ อืม
ลองปลูกถั่วมะแฮะสิ
อ
ลองปลูกถั่ว
ืม
พร้าแดงสิเพราะว่าที่หมอพูดตรงนี้เพราะว่าหมอปลูกแล้วหมอไม่ดูเขาเลยเพาะเมล็ดแล้วไปวางไว้แล้วไม่เคยรดน้ำทิ้งเขาเลย
อืม อืม อือ ๆใช่
เขาอยู่ของเขาได้แล้วหมอมาทำขนมปังเนี่ย
ๆ ครับ
แจกคนมาประชุมกินกันอร่อยมากเลย
โอ้โฮครับๆ
ออกลูกออกผลให้เยอะมาก
อื้อฮือ
งั้นก็แปลว่าหลักการคือดูว่าตัวไหนมันไม่ค่อยต้องดูแลมันปลูกตัวนั้นแล้วทิ้งเอาไว้
อา ปลูกสวนนั้น
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องมีเวลาดูเขาสักทีหนึ่งนะเราก็ไปหยอดนะสักหน่อยหนึ่งน้ำปุ๋ยอะไรก็ว่าไป
อื ม อืม น่าคิดมาก น่าคิดมากเลยครับ
อ่า ก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ
สิ่งที่คุณหมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องราวของชีวิตก่อนเกษียณและหลังเกษียณ เพื่อที่จะมาบ่มเพาะชีวิตบนฐานเศรษฐกิจพอเพียง
เดียวกันสปีชีส์นะคะ ยอดทีนี้ตรงปลายเนี่ย
รองรับ
ถ้าเกิดครั้งแรก
สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะถาโถมเข้ามาถึงครับ
ถ้าตอนนี้เนี่ย ถ้า แล้วไอ้สิ่งทางโคนๆล่างๆไม่ได้ช่ กันอีกนิดนึงจบวางลงไปนอนเล่นนะลูกจบเลยค่ะ
จำนวนผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นจะไม่ใช่ปัญหา หากคนไทยทุกคนเจริญวัยขึ้นอย่างมีพลัง ผู้สูงอายุที่มีพลัง เช่นคุณหมอสุมน เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าและเป็นพลังผลักดันให้สังคมไทยกลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างมีพลัง โยเกษตร Amazing จึงภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอวิธีการเกษตรสำหรับผู้สูงวัยที่มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจ แนวคิดการทำเกษตร และวิถีชีวิตที่เหมาะสมอย่างสร้างสรรค์ของผู้หญิงที่ชื่อว่าคุณหมอสุมล นาคเฉลิมครับ